สวัสดีค่ะ เบลนะคะจาก Home Run Music ค่ะ วันนี้นะคะเบลจะมา present รูป 5 ใบของเบลนะคะ ที่มีความสำคัญกับชีวิตเบลนะคะเรามาเริ่มใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
Home
ใบแรกนะคะ รูปตอนเด็กนั่นเองนะคะชอบรูปนี้มากเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองน่ารักมากแล้วก็โตมาทำไมนะคะ เพราะว่าตัวเองแบบตอนเด็กๆมันจะมีความแบบมูตะมีตากลมๆตาดำใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบรูปนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปที่ป๊าป๊าแอบถ่ายแล้วก็เป็นเบลเวอร์ชันเป็ดนะคะ
Home
รูปที่2นะคะเป็นรูปตอนที่ไปประกวด Hot Wave ค่ะ ซึ่งเป็นเวทีประกวดแรกที่ทำให้เบลรู้สึกว่าเบลได้หลุดออกจาก comfort zone ตัวเองอย่างชัดเจนมากๆ แล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆ แล้วก็มีความสุขกับการทำอะไรนะคะ นั่นก็คือการร้องเพลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่จริงเราแข่งทั้งปี 18 แล้วก็ 19 เลย แต่ว่า 19 เราเข้ารอบลึกก่อนนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าได้ประสบการณ์จากเวทีนี้ เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ให้ประสบการณ์เบลหลายๆอย่างมากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นความทรงจำดีๆ มากๆในวงการนี้นะคะ
Home
รูปต่อไปนะคะ รูปใบที่3ของเบลนะคะนั่นก็คือรูปที่เบลถ่ายคู่กับโล่ YouTube นั่นเองนะคะ เพราะว่าเบลได้subscriber ทั้งหมด 100,000 subscriber เองนะคะ ที่เบลชอบรูปนี้มากๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเบลจะมาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็ตอนที่ได้มาคือแบบมือสั่นตอนแกะก็คือแบบพยายามแบบรีวิวให้เนียนที่สุด เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะเก็บ moment นี้ให้มันแบบขนาดกล่องอะหรือว่าฟอยล์ข้างในเบลยังไม่ทิ้งเลยเพราะเบลรู้สึกว่ามันแบบมีค่าต่อจิตใจเบลมากๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบรูปนี้นะคะ เพราะว่าดูเมื่อไหร่ก็รู้สึก fulfill นั่นเองนะคะ
Home
ต่อไปนะคะเป็นรูปคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่จริงจะมีโบด้วยน้องสาวเบลนั่นคือรูปครอบครัวนั่นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายรูปรวมกัน แต่ว่าเป็นรูปที่รู้สึกว่าเขาน่ารักกันนั่นแหละเบลก็เลยแอบถ่ายมานะคะ ก็รู้สึกว่าครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเบลก็เลยชอบรูปนี้นะคะ
Home.
ส่วนรูปใบที่5นะคะที่เบลอยากจะเห็นนะคะ นั่นก็คือรูปที่เบลได้ออกไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะ ก็ไม่มีโควิดนะคะ และทุกคนก็ไม่ต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็ทุกคนมีความสุขกับการร้องเพลงไปกับเบลนะคะ ที่เบลอยากมีรูปกับแฟนคลับเนี่ยเพราะว่าอยากจะมีแบบ moment แบบนั่งร้องเพลงกับแฟนคลับแบบนั่งเลยนะ แบบไม่ใช่ยืนร้องเพลงบนเวที รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักและอยากให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถสัมผัสได้หรือว่าแบบเขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งในแบบว่าในครอบครัว Bell Warisara ได้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีรูปคู่กับแฟนคลับ ก็หวังว่าจะได้มีเร็วๆ เพราะว่าก็ไม่อยากใส่แมสร้องเพลงแล้วเหมือนกันค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับรูปทั้ง 5 ใบของเบลนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเบลนะคะ ได้ในทุกช่องทางนะคะ IG Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ Bell Warisara นะคะ IG เบล BELLBEAW 3 ตัว แล้วก็ติดตามเบลได้ที่ช่อง Home Run Music นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่ๆทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Home run.